ของทุกอย่างเลยก่อนที่จะมาขายก็คือเราจะแบบมีการไปซื้อมาทดลองกินเองก่อนที่จะมาออกเมนูแต่ละอย่างแต่ละอย่างอะค่ะ ก็ค่อยๆปรับสูตรกันไปเรื่อยมาค่ะ จนมาเป็นสูตรที่ลงตัวทุกวันนี้อะค่ะ
ศรีสวัสดิ์ชวนชิม EP นี้เราพามาชิมไกลกันถึงระยอง มาชิมกะเพราถาดแถวมาบตาพุดอยากรู้ว่าหน้าตาน่าทานแค่ไหนตามไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อชนิการเที่ยงแท้นะคะ เป็นเจ้าของร้านกะเพราถาดมตพค่ะ ร้านเปิดมาประมาณ 8 ปีแล้วค่ะ ก็ที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าคิดกันกับแฟนแล้วว่าคือเราอยู่ที่มาบตาพุดก็เลยใช้ชื่อย่อว่ามตพค่ะ ราคาขายเริ่มต้นที่ร้านอยู่ที่ 50 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าพิเศษจะอยู่ที่ 80 บาทค่ะ
เริ่มกันที่เมนูแรก จานนี้กะเพราหอยแมงภู่ผัดมาเผ็ดหอมใบกะเพราแน่นๆ หอยแมงภู่สดไม่คาวกินกับข้าวสวยร้อนๆฟินมาก เมนูต่อมาเป็นกะเพราปลาดุกปลาดุกทอดมาเผ็ดจัดจ้าน จานนี้เป็นกะเพราหมูกรอบ หนังกรอบๆเนื้อแน่นๆ ผัดจนหอมใบกะเพราตัดด้วยไข่ดาวคือดีมากสำหรับจานนี้ไฮไลท์เลยกะเพราหอยเชลล์หอยเชลล์มีความสด เนื้อฉ่ำไม่มีคาว รสจัดจ้านไม่น่าเชื่อว่ารสชาติทำถึง
ก็อยากจะขอฝากร้านนะคะ ร้านกะเพราถาดมตพนะคะ อยู่ตรงวัดมาบตาพุดค่ะ ปากซอยหัวน้ำตกนะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์7โมงเช้าจนถึงบ่าย3โมงเย็นนะคะ ก็อยากเชิญชวนมาทานนะคะ รสชาติเป็นแบบเหมือนทำให้ครอบครัวทานนะคะ ฝากด้วยนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สาขาบ้านบนมาบตาพุดที่แนะนำร้านกะเพราอร่อยดีๆแบบนี้มาให้กับทางเราสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะฝากร้านเด็ดร้านดังร้านไหน สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้เลยนะจ๊ะ ส่วน EP หน้าศรีสวัสดิ์ชวนชิมจะพากันไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยศรีสวัสดิ์ชวนชิมพอทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย